สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เมนู Gaming TV นะครับ เนื่องจากเกม Corrupt นั้นมีฉากจบอยู่หลายแบบ และมันมีฉากจบบางอย่างที่น่าสนใจนะครับผมนะ ดังนั้นผมจึงได้ลองมาเล่นดูอีกสักรอบ2รอบนะครับ ว่ามันจะมีฉากจบแบบไหนที่มันแตกต่างจากเดิมบ้างหรือเปล่านะครับ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาดูฉากจบแรกก่อนเลยนะครับ ฉากที่ปวดใจ ไม่ ปอปอ เธอนี่ยังจิตใจโหดเหี้ยมเหมือนเดิมเลยนะ20 ปีที่แล้วเธอเคยทิ้งมันไว้กับฉันยังไงตอนนี้เธอก็ยังทำเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลง ไม่ต้องไปฟังมันนะอมิตา มันต้องการปั่นหัวเธอเท่านั้นแหละ เธอไม่มีวันเข้าใจฉันหรอก โอเค ในเมื่อเธอไม่ยอมออกมาดีๆ ฉันก็จะเข้าไปเอง ยังไงเธอก็หนีไม่รอดหรอก คนของฉันล้อมที่นี่เอาไว้หมดแล้ว ฟัก ไม่ เราจะทำยังไงกันดี กำลังเสริมที่ผมเรียกตัวไป น่าจะใกล้มาถึงแล้ว เราต้องพยายามถ่วงเวลามันไว้ก่อน <laughs> ส่งเครื่องข้ามเวลามาให้ฉันซะดีๆ ไม่งั้นพวกแกไม่มีชีวิตรอดออกไปจากที่นี่แน่ ว่ายังไงล่ะ ฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องอย่างนั้นเหรอ ต้องให้ใช้กำลังกันใช่ไหม ฉันขอถามเธอจริงๆนะเซน ว่าอะไรทำให้เธอเปลี่ยนไปถึงขนาดนี้ หุบปาก บอกไปแล้วไงว่าอย่าเรียกฉันด้วยชื่อนั้นอีก เซนน่ะตายไปแล้ว ไอ้นั่นน่ะมันก็แค่เด็กโง่ที่ถูกคนจากอนาคตใช้เป็นเครื่องมือ เพื่อที่จะแก้ไขเรื่องของตัวเอง โดยไม่สนใจเลยว่าคนอื่นเขาจะต้องสูญเสียอะไรไปบ้าง ไม่ใช่ซะหน่อยที่ฉันกลับมาก็เพราะโลกในอนาคตมันกำลังจะพังทลายเพราะการกระทำของเธอต่างหาก พูดอย่างกับเธอจะช่วยโลก อย่าทำให้ขำหน้าอมิตา แล้วอาสมิธต้องตายอย่างหมาข้างถนน มันก็เพราะเธอไม่ใช่เหรอ ทั้งที่เธอมีโอกาสจับฆาตกรที่ฆ่าอาสมิธได้ ยกเลิกปัญหาราคากลางยาได้ กลับเห็นประโยชน์ของตัวเองสำคัญกว่า ที่โลกมันแย่ลงเพราะเธอบอกว่าเป็นเพราะฉันอย่างนั้นเหรอ ไม่ใช่เลย มันเป็นเพราะเธอคนเดียว ไม่จริง คิดว่ามีคนตั้งกี่คนที่ตายเพราะความเห็นแก่ตัวของเธอกัน ไม่จริง ไม่จริง การที่เธอนั่งเครื่องข้ามเวลากลับมาเพื่อแก้ไขอดีตนั่นแหละคือเรื่องที่เลวร้ายที่สุด พอเลิกเล่นสนุกกันได้แล้วจัดการพวกมันให้หมด รับทราบครับ ไม่ได้การแล้วไลอาต่อรองอะไรไม่ได้แล้วเรารีบหนีกันเถอะ เจ้าหน้าที่เอ็ม เพราะ เธอ เป็นอะไรไปเจ้าหน้าที่เอ็มเร็วเข้าไม่งั้นเราจะตายกันหมดนี่นะ เพราะเธอแท้ๆนางเด็กบ้า เอ๊ะนายบ้าไปแล้วหรือไงทำอะไรเนี่ย เธอมีโอกาสช่วยลิซ่าได้แท้ๆ ทำไม ลิซ่าเหรอ หรือว่า
ลิซ่าหลานยายเธอป่วยเป็นโรคร้ายนะความจริงก็มีทางรักษาให้หายได้แต่ว่าค่ายานั้นแพงเหลือเกินลำพังแค่ยาประคองอาการเธอก็แทบจะไม่พอยาไส้แล้วเธอกับคู่หมั้นพยายามยื้อมาหลายปีจนเมื่อราคาสูงขึ้นจนสู้ราคาไม่ไหวก็เลยต้องยอมแพ้
นายคือ ไม่นะเจ้าหน้าที่เอ็มเป็นความผิดของฉันเองก็จริงแต่ว่าการแก้แค้นไม่ช่วยให้ดีขึ้นหรอกนะใครแคร์ล่ะ <laughs> ผลลัพธ์จากการกระทำของเธอมันอยู่ต่อหน้าเธอแล้วนะอมิตาช่วยให้โลกดีขึ้นพูดซะดูดีดูข้างหน้าเธอสิว่าตอนนี้มันมีอะไรดีขึ้นจริงไหมเอาเลยจัดการมาเลยคุณเจ้าหน้าที่และแน่นอนเรื่องนี้ผมจะช่วยปิดข่าวให้เงียบสนิทเอง ในที่นี้มีแค่พวกเราไม่มีอะไรต้องห่วงนะ <laughs> ลงมือเลยคุณเจ้าหน้าที่โอกาสแก้แค้นอยู่ตรงหน้าคุณแล้ว ไม่นะขอร้องเถอะขอร้องขอร้องนะขอโทษนะที่เธอมามันเกินจะอธิบายได้ จริงๆแล้ว ความผิดพลาดทั้งหมดมันอาจจะเริ่มต้นที่ฉันก็ได้ถ้าฉันไม่ตัดสินใจขึ้นเครื่องข้ามเวลามาในวันนั้นความวุ่นวายทุกอย่างคงจะไม่เกิดขึ้น ถ้าฉันไม่เข้าไปยุ่งกับอดีตอนาคตก็จะเป็นไปอย่างที่มันควรจะเป็นฉันปฏิเสธไม่ได้เลยว่าคนที่สร้างไลอาขึ้นมาก็คือฉันเอง ถ้าฉันไม่ย้อนเวลากลับมาเซนก็จะมีวิถีชีวิตของเขาถ้าฉันไม่ไปวุ่นวายกับการงัดห้องสอบของเขาทุกวันนี้เซนก็อาจจะมีชีวิตที่สงบสุขไม่ต้องกลายมาเป็นไลอานักการเมืองจอมละโมบอย่างที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ฉันเองที่ทำระบบทุกอย่างมันพัง แล้วที่ร้ายที่สุดก็คือสิ่งที่ฉันทำลงไปทั้งหมดก็ไม่ได้เพราะต้องการช่วยเหลือโลกอะไรเลย จริงๆแล้วฉันทำมันเพราะอยากจะช่วยพี่อากิระใช่ฉันยอมรับว่ามันคือความเห็นแก่ตัว ฉันเดินทางกลับมาเปลี่ยนแปลงอดีตก็เพื่อคนที่ฉันรักโดยที่ไม่ได้คิดเลยว่า คนทุกคนต่างก็มีคนที่ตัวรักและอยากปกป้องด้วยกันทั้งนั้น แต่พอฉันมีเครื่องมือฉันก็เลยใช้โอกาสนั้นฉันก็เลยโกงใช่ฉันคือคนแรกที่โกงฉันโกงเวลาโกงระบบมัน ฉันตัดสินพิพากษาเอาคนเข้าคุกมากมายแต่ไม่ได้คิดเลยว่าฉันเองก็คนหนึ่งที่ทำการโกงเหมือนกันฉันนี่เองที่คือจุดเริ่มต้นของความผิดพลาดทั้งหมดขอโทษด้วยนะโปโป้ฉันไม่น่าทิ้งแกไว้ในอดีตเลยจริงๆขอโทษด้วยผอ.อัลฟาถ้าฉันสามารถหยุดทอมกรีนไว้ได้ซินดี้ลูกสาวคุณก็คงไม่ตาย ขอโทษด้วยพี่อากิระที่หนูต้องทำให้พี่ผิดหวังขอโทษ หนูขอโทษจริงๆ ขอโทษ ความสิ้นหวัง มันคือความสิ้นหวัง สิ้นหวังจริงๆมันช่างสิ้นหวังอะไรขนาดนี้ Oh my fucking god และนี่ก็คือฉากจบอีกรูปแบบหนึ่งของเกม Corrupt นะครับผม เป็นฉากจบที่เรียกได้ว่าโคตร super bad end ที่สุด ยิ่งกว่าที่ผมเคยทำอีก วิธีการที่จะปลดล็อกได้นั้นจำเป็นที่จะต้องไม่ไปเปิดโปงเรื่องของราคากลางยานะครับผมในตอนคดีที่2นะครับ ซึ่งนั่นแหละครับจะทำให้ ไอ้เจ้าหน้าที่เอ็มเนี่ยตัดสินใจที่จะชักปืนมายิงเรานะครับ แล้วก็ต้องรู้สึกจะมีเงื่อนไขอื่นยิบย่อยนะครับ เช่นปล่อยให้โปโป้ตาย ปล่อยให้บูจังติดคุก blah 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 พูดง่ายๆก็คือเลือกตัวเลือกที่แย่ที่สุดมาโดยตลอดนะครับ แต่ผมจำได้ว่าตอนผมเล่น episode แรกๆนี่ยังเลือกตัวเลือกที่ดีบ้างนะครับ เพิ่งจะมาเลวตอนหลังนะครับ เพราะฉะนั้นก็ เลยได้ฉากจบที่ดีนิดนึงก็คือแก้ไขอดีตได้นะครับ แค่ทุกคนตายหมดแค่นั้นเองนะครับ โอเคนะครับ แล้วในเมื่อ ได้จบไปแล้วนะครับ ตัวอย่างหนึ่งเดี๋ยวเรามานั่งไล่ดูดีกว่าว่าผลกระทบ หลังจากที่เราทำแบบนี้เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ สรุปผล กลับสู่จุดเริ่มต้น โอเค ก็อย่างที่รู้กันนะครับว่าอามิตาต้องการแก้ไขเพื่อเรื่องส่วนตัว นะครับ ก็ตามนี้เลยนะ เห็นไหมครับ 50-50 โอเค มาดูกันบ้างนะว่ามีอะไร โอเค หนูเคส ถูกไล่ออกจากงานเหมือนเดิม ภาระจากต่างแดนนะครับ แรงงานต่างด้าวเข้ามาก่อการร้าย โบจังติดคุก โอเค ถูกต้องแล้ว แล้วก็ต้นตอของปัญหา การย้อนเวลาทำให้อดีตแย่ลงนะครับ อมิตาก็โดนคิวเป็นอันจบเกม 5 4 3 2 นี่ฉันจะต้องให้โปโป้อีกครั้งอย่างนั้นเหรอ ไม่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 ต้องเลือกช่วยโปโป้ หยุดนะไลอา อย่าทำอะไรโปโป้นะ ฉันจะออกไปเดี๋ยวนี้ล่ะ อย่านะอมิตา อย่าทำแบบนี้ แต่ว่านั่นคือโปโป้นะ ทำไมเธอถึงเห็นแก่เรื่องเล็กๆจนยอมเสียเรื่องใหญ่แบบนี้เล่า คนแบบนี้เหรอที่คิดว่าจะเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ได้ ขอโทษนะโบจัง ฉันทิ้งโปโป้เป็นครั้งที่สองไม่ได้ อมิตา นี่เธอกำลังทำในสิ่งที่เห็นแก่ตัวมากรู้ไหม ตั้งแต่ที่เธอยอมรับข้อเสนอของพลเอกไทกิ ฉันก็ผิดหวังในตัวเธอมาก ฉันเชื่อว่าถ้าเป็นอากิระเขาจะไม่มีวันทำแบบนี้ ฉันก็รู้ว่าฉันทำผิด แต่ว่าให้โอกาสอีกครั้งหนึ่งนะ ฉันจะลองแก้ไขดู ดีละ ในเมื่อเธอทำแบบนี้ ฉันก็จะจบมันด้วยตัวเอง หยุดนะนั่นคุณคิดจะทำอะไรน่ะ ผมจะกลับไปแก้ไขอดีตด้วยตัวเองนะสิเพราะถ้าอมิตาทำพลาดเครื่องข้ามเวลาก็จะตกอยู่ในมือของไลอา ผมยอมให้เป็นอย่างนั้นไม่ได้ แต่ถ้าคุณกลับไปแก้ไขอดีตรู้ได้ไงว่าทุกอย่างมันจะดีขึ้น มันอาจจะเละเทะกว่าเดิมก็ได้นะ ไม่หรอกตอนนี้ผมรู้แล้วว่าจะไปหยุดทุกสิ่งที่ตรงไหน มันเริ่มจากอมิตาย้อนเวลากลับมาอดีตเพื่อแก้ไขอนาคตแต่ทุกอย่างมันก็ยังดำเนินไปอย่างที่มันเป็น แปลว่านั่นก็คือจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้ทั้งหมดผมต้องกลับไปหยุดสิ่งที่อมิตาทำผิดไป นั่นก็คืออมิตาไม่ควรย้อนเวลามาตั้งแต่แรกแล้ว ผมไม่มีเวลาอธิบายแล้วผมต้องไปแล้วล่ะ หยุดนะอย่าขยับไม่งั้นผมยิงคุณจริงๆด้วยเอ๊ะ ทำไมล่ะ ไม่ผมยอมทุกอย่างพังไปตรงนี้ไม่ได้ ไอ้บ้าเอ้ย อ๋อ ไม่โบจัง หยุดสิโบจังหยุด ไม่ว่ายังไงผมก็ต้องแก้ไขอดีตให้ได้เพื่ออนาคตของทุกคน หายไปแล้ว ตอนนี้เราคงหยุดโบจังไม่ได้แล้วคุณช่วยตามกำลังเสริมต่อไปนะคะเดี๋ยวหนูจะไปช่วยโปโป้จากไลอาเอง นายอยากจะเจอฉันอย่างนั้นเหรอเอาสิฉันเองก็มีเรื่องอยากจะคุยกับนายเหมือนกัน เราไม่มีเรื่องอะไรต้องคุยกันแล้ว เอาเครื่องข้ามเวลามาให้ฉัน แล้วเธอกับโปโป้ก็จะมีชีวิตรอดออกไปจากที่นี่ <laughs> ปัชวิง ที่ในห้องใต้ดินนั้นมาทำให้ฉันรู้ความลับของนายทั้งหมดแล้วล่ะ ถ้านายไม่อยากโดนแฉตรงนี้ก็สั่งคนของนายให้ถอยไปซะ รู้ได้ยังไงเนี่ยว่ายังไงเล่า พวกแกถอยออกไปก่อนแล้วคอยฟังคำสั่งฉันให้ดีครับผม เอาละมีอะไรก็ว่ามา ขอร้องละเซนหยุดเถอะหยุดแค่นี้ตอนนี้เธอยังกลับใจทันนะหุบปากบอกไปแล้วไงว่าอย่าเรียกฉันด้วยชื่อนั้นอีก เธอก็รู้นี่ว่าทุกเรื่องน่ะมันเริ่มต้นมาจากที่เธอเพียงเพราะเธอโกงเวลาได้เธอก็เลยทำทุกอย่างให้ได้ตามใจตัวเองแต่หลังจากนั้นมันจะไม่เป็นอย่างนั้นโลกจะต้องหมุนตามฉันคนนี้เท่านั้นถ้ายังไม่อยากตายก็ส่งเครื่องฆ่าเวลามาซะ นายเอาเครื่องฆ่าเวลาไปทำอะไร ฉันจะกลับไปช่วยชีวิตพ่อของฉันยังไงล่ะ ฉันต้องการกลับไปแก้ไขอดีตมาให้เธอจับเขาเข้าคุกได้สำเร็จ แต่ทำแบบนั้นมันผิดนะ แล้วที่เธอทำมันไม่ผิดหรือไงคนอย่างเธอไม่มีสิทธิ์มาสั่งสอนคนอื่นหรอกนะ หุบปากและส่งเครื่องฆ่าเวลามาให้ฉันซะดีๆ แต่ถ้าฉันบอกว่าไม่ให้ล่ะ ฉันก็จะฆ่าเจ้าโปโป้ทิ้งซะตรงนี้ก่อนที่จะจัดการเธอยังไงล่ะ ตายซะ ไม่ อย่าทำอะไรโปโป้นะไม่ เฮ้ยนี่มันเกิดอะไรขึ้น แขนฉันมันกำลังจะหายไปเกิดอะไรขึ้นเนี่ย นี่แกทำอะไรลงไป <laughs> แปลว่าโบจังทำสำเร็จแล้วสินะเขาย้อนเวลาไปถูกที่และแก้ไขสิ่งที่ผิดพลาดในอดีตได้แล้ว นายแพ้แล้วล่ะไลอา ดูสิทุกอย่างมันกลับไปเป็นอย่างที่มันควรจะเป็นแล้วสถาบันอัลฟาค่อยๆกลับมาคืนสู่สภาพเดิม ไม่นะ ไม่ ส่วนตัวนายไลอาก็จะไม่มี ไม่นะ แกจะทำกับฉันแบบนี้ไม่ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันทำมาไม่ โลกกำลังจะเปลี่ยนไป อนาคตกำลังถูกเขียนใหม่ เราเองที่จะไม่ย้อนเวลามาที่นี่ นั่นแปลว่าตัวเราในเวลานี้ก็ไม่มีพี่อากิระหนูคงกลับไปหาพี่ไม่ได้แล้ว โลกที่พี่อยู่หนูคงไม่มีโอกาสได้ไปเห็นมันแล้ว ขอโทษด้วยนะพี่อากิระ หนูขอโทษจริงๆ สถาบันอัลฟา เฮ้ยสวัสดีครับอาจารย์ ผมเอารายงานมาส่งนะครับ รายงานของทุกคนผมรวบรวมมาไว้แล้วนะครับอาจารย์เซน วางรายงานไว้ตรงนั้นแหละขอบใจเธอมากนะ เฮ้ย อากิระในชุดนักเรียนคุณ <laughs> โอเคนะครับผมนะและนี่ก็จบกันไปกับอีก route หนึ่งนะครับของเกม The Corrupt นะครับผมก็คือเงื่อนไขการได้ route นี้นั้นผมคาดว่าอย่างแรกโบจังต้องไม่ถูกจับนะครับและอย่างที่2ก็คือเราต้องรับข้อเสนอของพลเอกไคกินะครับผม ถึงจะมีโอกาสที่จะจบ route นี้ได้นะครับ ส่วนอันอื่นผมก็ไม่แน่ใจนะครับนะเพราะผมลองเล่นดูแล้วมันก็ได้แบบนี้เองนะครับผม โอเคนะครับและนี่ก็คือฉากจบอีก2แบบที่ผมคิดว่าน่าสนใจนะครับเพราะว่าส่วนจบแบบดีนั้นผมคิดว่าทุกคนก็คงจะดู caster ดังๆเขา cast กันหมดแล้วนะครับผมและนี่ก็คือทั้งหมด นะครับที่ผมคิดว่าน่าจะทำได้แล้วล่ะนะครับ โอเคยังไงก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามกันมาจนจบนะครับผมนะและขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กด Subscribe ช่องเมนู Gaming TV ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวจะมีโปรเจกต์หน้าอะไรมาต่อเดี๋ยวเรามารุ้นกันครับผมนะและเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ เอ๊ะนั่นอะไรนะ